อาการที่ปวดมันเริ่มต้นที่หลังก่อนช่วงเอวลงมาที่สะโพกจากสะโพกก็ลงมาที่ต้นขาลงไปถึงขามันก็ยังพอเดินได้อยู่กระเพกกระเพกบ้างเซบ้างจะมีปัญหาก็ตอนขึ้นลงบันไดที่เป็นปัญหาหนักคือตอนกลางคืนที่มันนอนไม่ได้ครับแรกๆหลับปกติครับแต่ว่าพอลงขาข้างซ้ายเราปวดขาข้างซ้ายแบบไม่สามารถนอนหงายได้ผมต้องนอนเกร็งแล้วพอผมนอนเกร็งผมก็นอนไม่หลับกว่าจะหลับได้ก็คือทรมานจริงเราก็คิดว่ามันคืออาการ Office Syndrome นั่งนานขับรถแล้วก็ทำการรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดก่อนพอมันเริ่มไม่รู้สึกว่าดีขึ้นระบมมากขึ้นด้วยซ้ำก็เลยไปพบคุณหมอก็เอ็กซเรย์ทำ MRI ดูพบว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นกดทับเส้นประสาท จริงๆแล้วก็เกือบจะผ่าตัดแล้วที่โรงพยาบาลนั้นแต่ว่าด้วยความที่คุณหมอท่านนั้นเขาเป็นการผ่าตัดแบบเปิดก็คือพักฟื้นนานกว่ามีอาการเจ็บปวดมากกว่าก็เลยกลับมาคิดดูก่อนว่าจะเลือกวิธีผ่าตัดแบบไหนดีด้วยความที่คุณแม่ได้รับการแนะนำจากญาติคนหนึ่งครับว่ามีอาจารย์หมอนราที่เชี่ยวชาญเรื่องการผ่าตัดส่องกล้องผมก็ลอง search อินเทอร์เน็ตดูได้ข้อมูลมามากขึ้นรู้สึกมีความมั่นใจกับคุณหมอนราก็เลยลองมาพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนี้ดูคุณหมอก็ตรวจด้วยวิธีของคุณหมอกระดูกอะไรเงี้ย <laughs> ก็ดูแล้วก็ปรึกษากันดูก่อนว่าแนวทางการรักษามีวิธียังไงบ้างก่อนผ่าหลังผ่าจะเป็นยังไง
โรคหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเนี่ยการรักษาด้วยการผ่าตัดมีอยู่ 3 วิธีใหญ่ๆนะครับวิธีที่เรากำลังพูดถึงอยู่คือการผ่าตัดผ่านกล้อง endoscopic กระดูกสันหลังเหมือนการที่เราเอาตาเข้าไปมองอยู่ข้างในซึ่งวิธีนี้จะทำให้แผลนั้นเล็กที่สุดเหลือเพียง1เซนติเมตรครับ
คุณหมอก็คิดว่าวิธีนี้ก็เหมาะสมสุดแล้วครับกับช่วงอายุของคนไข้อาการบาดเจ็บแนวทางการรักษาคุณหมอก็คิดว่านี่แหละวิธีนี้ดีที่สุด ก็ถ้าใครที่กลัวการผ่าตัดอยู่ก็คือผมผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็พูดได้เลยว่าผมไม่รู้สึกอะไรจริงๆเพราะว่าตื่นมาก็ผ่าเสร็จแล้วคือที่ผมเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือไม่นึกว่ามันจะออกมาได้ดีขนาดนี้คือไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
การผ่าตัดด้วยวิธี endoscopic นี้คนไข้จะฟื้นตัวได้เร็วมากสามารถที่จะนอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดเพียงแค่1คืนก็สามารถที่จะเดินกลับบ้านได้ครับ
ณตอนนี้คิดว่ามันหายไปแบบ 90-95% ได้เลยคิดว่ามันดีขึ้นเยอะมากๆจริงๆมันก็ดีนะชีวิตใหม่แบบเนี้ยต้องขอบคุณอาจารย์หมอนรามากๆครับการพักรักษาตัวก็ดีมากๆพยาบาลแผนกกระดูกก็น่ารักมากๆทุกคนเลย